แต่ขอบฟ้า ภูเขาทองฟ้าทะเล สูดบรรยากาศแจ่มใส ให้ป่าโอบกอดเธอไว้แล้ว จะได้พบเวลาแห่งความสุข เมื่อเธอหลุดออกมา จะได้รู้ว่าช่วงเวลาแบบนี้
เฮ้ยมันเค็มจริงว่ะ นี่บรรยากาศ Salt Lake เอาอีกแล้วเจอแผ่นป้ายทะเบียนอีกแล้วว่าบอคอแตกมากเลย โอ้โห Wow, I like it. I love it so much, man. Woohoo! Salt Lake. This one is called um Salt Flat. Salt Flat, yeah. เพื่อนร่วมทาง
แพ็คกระเป๋าให้พร้อม ต้อนรับกับสิ่งใหม่ๆ เธอพร้อมจะไปด้วยกันกับฉันหรือเปล่า จะพาเธอเดินออกไป สู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ไม่มีอุปสรรคใดๆ มาขวางทาง
อีบ้า อุ้ย <laughs> อุทานซะเสียงหลงเชียว <laughs> ติดพูดแบบนี้ไง จะบอกว่าเมื่อกี้บอกว่า เพลงบอกว่า ไม่มีอุปสรรคใดๆ มาขวางทาง แต่เอาจริงๆนะนิกดูกระจกแล้วมันดูมีอุปสรรคมากเลย <laughs> ทุกคนเห็นกระจกรถที่ผ่านมาเมื่อกี้ไหม ดูทั้งแบบขี้นกบ้างอะไรบ้าง ถ้าทุกคนตามนิกเรื่อยๆนะ ทุกคนจะรู้ว่านิกอะบอกวิธีและเทคนิคการเช็ดกระจกมาตลอดทุกคน แล้วเนี่ยคลิปเนี้ยเอาจริงๆ นี่ก็เพิ่งไปเช็ดกระจกมาเลยนะ เพราะว่ามันเป็นวันที่นิกอะแจกของรางวัลทุกคน อืม ก็คือพวกเสื้อพวกพวงกุญแจหรือว่าเป็น Dream Catcher ทุกคน วันนี้ นี่ก็เลยมาจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังเนี่ย ทุกคนภาพที่ทุกคนเห็นวิวข้างหน้าเนี่ย เห็นไหมขวามือเนี่ยเป็นโรงงานเห็นนะดูไปเรื่อยๆนะพร้อมๆกัน อืม เป็นโรงงานเกลือทุกคน แล้วก็เนี่ยแพนกล้องมาทางด้านซ้ายหน่อยปึ๊บ เห็นไหมเมื่อกี้นี่ขึ้นรูปให้ทุกคนดู ดูกันทันหรือเปล่าเดี๋ยว ถ้าไม่ทันให้ไป stop แล้วดูกันเองนะไหมว่าแถบทางเนี้ยที่เราเห็นขาวๆนี่คือจะเป็นทะเลสาบเกลือทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่ snow นะ เห็นไหมมีโรงงานอีกแล้วทุกคน มีโรงงานข้างหน้าอีกแล้วแน่แน่เดี๋ยวสิ เนี่ยโรงงานแบบเหมือนทำเกลือ แล้วก็ไม่รู้นะว่าเขาเอาใช้ไว้ทำอะไรบ้าง ทุกคนก็ลองไปหาข้อมูลดูนะ พิมพ์เข้าไปว่า Great Salt Lake หรือ Salt Flat Utah เอาจริงๆ Great Salt Lake กับ Salt Flat Utah ใช้ถนนเส้นเดียวกันทุกคน แต่ว่าห่างกันประมาณชั่วโมงหนึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยเห็นไหมส่วนที่เป็นขาวๆเนี่ยคือช่วง Salt Flat เห็นไหมมันจะเป็นเกลืออย่างเดียว แต่ถ้าเป็น Great Salt Lake อะเมื่อกี้ที่มีน้ำอะแล้วรูปที่เห็นน่ะ จะบอกว่าบางส่วนน่ะ บางระหว่างทางอะมันจะมีทั้งสีเป็นส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็เป็นสีแดง ทุกคนจริงๆอ่ะมันมาจาก นิกไป search หาข้อมูลมาเนาะบอกว่ามันมาจากเรื่องของสาหร่ายนะทุกคน อืม แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนที่เมื่อกี้นิกบอกว่าแป๊บหนึ่งนะ คือนิกอะลืมคำศัพท์คำว่าสาหร่าย อืมคือนิกจะมาบอกตัวสะกดไง มันออกเสียงว่า L G A L G A E เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าฝั่งเนี้ยเห็นว่าเป็นเป็นน้ำอะถ้าเกิดเราบินโดรนขึ้นไปอะแล้วเป็นช่วงที่เห็นเป็นสีแดงอีกฝั่งหนึ่งอะเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าฝั่งหนึ่งอะสีแดงฝั่งหนึ่งอะจะเป็นเหมือนน้ำทะเลแบบเกลือทุกคน ซึ่งข้อมูลที่นี่หามาได้เนาะบอกว่า concentration algae คือเหมือนกับแปลว่าความเข้มข้นของสาหร่ายหรือตะไคร่น้ำในสองฝั่งที่มันไม่เหมือนกันทุกคนมันเลยเกิดฝั่งหนึ่งเป็นสีเหมือนน้ำทะเลที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ยและอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็คือเป็นสีแบบแดงเลยทุกคนเหมือนที่ในรูปที่นิกแปะแล้วนี่ก็แปะความหมายไปด้วยนะทุกคนลอง stop แล้วกลับไปอ่านดูก็ได้ว่าเออความหมายแต่นี่แปะเป็นภาษาอังกฤษนะอืมเดี๋ยวเขาเดี๋ยวลองไปแปลแปลดูกันแล้วกันอะไรเงี้ยทุกคนภาพที่เราเห็นข้างหน้าตอนนี้คือเรามุ่งหน้าเข้าสู่ Salt Flat แล้วทุกคนอืมเนี่ยมันจะห่างกันประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะซึ่งจริงๆนี่ก็มาจากทางไอ้นี่นะมาจากทางไวโอมิงเมื่อคืนอืมแล้ว
แล้ว เธอจะได้พบเวลาแห่งความสุขเมื่อเธอหลุดออกมา เธอจะได้รู้ว่าช่วงเวลาแบบนี้ มันมีอยู่จริง
เอาทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้คือพูดไปตั้งนานแล้วอะเราปรากฏไม่ได้อัดโอเคทุกคนตอนเนี้ยอยู่ที่ยูทาห์ทุกคนบรรยากาศรอบด้านดูนะ Salt Lake ทุกคนเขาเรียกว่า Flat Flat Lake เออ Flat Salt Lake อะไรเงี้ย Flat Salt Lake อะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละประมาณนี้แหละทุกคนเป็นทะเลสาบเกลือดูสิอลังการมากดูเลยที่ทุกคนเห็นขาวๆนี่ไม่ใช่หิมะ snow นะคือ
แพ็คกระเป๋าให้พร้อม
เกลือทุกคน
ต้อนรับกับสิ่งใหม่ๆ
ไป
เธอพร้อมจะไปด้วยกันกับฉันหรือเปล่า พาเธอเดินออกไปสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่
ทุกคน
ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางทาง
นี่เคยพูดไว้ใช่ไหมว่า แบบคิดไว้ว่าถ้านิกผ่านเส้นนี้อีกอ่ะเดี๋ยวนิกจะมา ถ่าย คลิปทุกคนนะเดี๋ยวดูนะนี่เดี๋ยวว่าไมค์ก่อนนะไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ มันจะมาถ่ายคลิปให้ดู ว่าอยู่ Salt Lake คราวที่แล้วนี่มาถึง ตอนแบบ เช้ามืดเลยอ่ะตีห้าหกโมงเช้าอะไรเงี้ยที่เคยลงคลิปแบบบรรยากาศสวยๆทุกคนนี่ดูดิทะเลสาบมันกว้างใหญ่ไพศาลมากดูสิ อืมแต่นี่มีเวลาแป๊บเดียวนะทุกคนพอดีเมื่อกี้ driver คนนั้นตื่นเฉยเลยแล้ววันนี้เป็นวันเดียวกับที่ นิกใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ตั้งคำถาม แจกของรางวัลเนาะก็คือเสื้อห้าสิบรัฐทุกคน พอดีทุกคนเพิ่งร่วมเล่นเกมกันไปเนาะสนุกสนุกแล้วเราก็ผ่านเส้นทางนี้พอดีเราก็เลยมาแวะถ่ายเพื่อเป็นความทรงจำหน่อยนิดนึงทุกคนขออนุญาตชิมเกลือหน่อยว่ามันเป็นยังไงรสชาติ มันมีความเป็นดินติดอยู่ด้วยนะ เฮ้ยมันเค็มจริงว่ะ เฮ้ยเค็มจริงๆอ่ะทุกคน ไม่ได้ล้อเล่นนะ อืม มันมีความเป็นผงๆดินดินติดอยู่ด้วยทุกคนแต่มันก็ชิมได้อยู่คือเอาจริงมันทะเลสาบเกลือ รสชาติมันมีดินติดอยู่ด้วยเนาะ มันไม่ได้เกลือล้วนๆนะแต่มันเค็มจริงทุกคน เค็มมากทุกคนดูดิมันเป็นอะไรรส รสแบบ ดูบรรยากาศคือสุดลูกหูลูกตาเลยดูสิ วันนี้ขับทิปที่ตรีคันนี้มาทุกคนไม่ได้ขับ พ่วงคู่ก็จะขับง่ายหน่อย แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมเล่นเกมกันด้วยนะรู้สึกวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ เป็นวันเสาร์เนาะจำวันไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้แล้วกันเนาะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ทำงานจนลืมเลยว่า เออวันอะไรอะไรเงี้ยเออ ก็สองอาทิตย์แล้วทุกคนไม่ได้กลับบ้านนี่กำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านทุกคนวันนี้นี่บรรยากาศ Salt Lake เอาอีกแล้วเจอแผ่นป้ายทะเบียนอีกแล้วว่าบอคอแตกมากเลย อืม ครั้งนี้เป็นรัฐรัฐเมนทุกคน
แท็กพร้อมให้พร้อม
ซึ่งนิกอะยังไม่เคยขับ
ตอนรับ
truck FedEx ไปถึงรัฐเมนสักทีเลยนะดูดิ
ใหม่ พร้อมจะไปด้วยกันกับฉันหรือเปล่า
เห็นไหม แผ่นป้ายทะเบียนอะ ดูสิ
พาเธอเดินออกไป
เป็นรัฐเมนสองสองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งเอ
สู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางทาง
โอ้โห เจอแผ่นป้ายทะเบียนอีกแล้วดูสิ เจออีกแล้วทุกคน อย่าไปทำความสะอาดให้เขาไปอยู่ในหิ้งดีๆดีกว่าไหม มาจริงๆนี่เสื้อนี่นะห้าสิบรัฐ ทุกคนยินดีกับคนคุณกิติยาด้วยค่ะที่ได้รับรางวัลไปเนาะ เนี่ยทุกคน อ่ะหมดเวลาละเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไป go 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 ทุกคน นี่จะเป็นคลิปสั้นๆนะ คงไม่ได้ ให้ดูอะไรกันมากมายวันนี้ ถ่ายให้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ เอาแบบสดๆแล้วกัน หนึ่งสองสามประมาณนี้ทุกคน
จากขอบฟ้า
วู้ around the world
ท้องฟ้าทะเล
FedEx จงเจริญของแท้ดูสิ
สูดบรรยากาศ
หนึ่งสองสามเอาใหม่นะ วู้ around the world ว้าว
กอดเธอไว้
มือ ต้องทำอย่างนี้
พบเวลาความสุข
หนึ่งสองสาม วู้ around the world ว้า
จะได้รู้ว่าช่วงเวลาแบบนี
ว โอ้ยเวียนหัว
มันมีอยู่
ทุกคน เวียนหัวโอเค ไปละ ไปพร้อมป้ายทะเบียนเจ้านี่เลยแล้วกัน ไปแล้วทุกคน ออกเดินทางกันต่อ นี่ก็ แวะถ่ายให้ดูน้ำจิ้มขำๆบรรยากาศโดยรอบทั่วไป ยาวมากเลยนะ ตรงเนี้ย ขับไปอีกโอ้โห น่าจะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง เมื่อกี้ก็ขับมาเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังมีมาตลอดบางช่วงจะเป็นน้ำทุกคน แล้วก็จะมีโรงงานเกลือด้วยนะ ที่เราเห็นก่อนหน้านี้ I got this. ไป Let's go. I got this.
Another one?
Another one. Another one. You see? Woo! Let's go. Let's go. เราเปลี่ยนชิปขับรถกันตรงนี้พอดีทุกคน คือเมื่อกี้จริงๆขับเกินมานิดนึงด้วย อันนี้หลังจากการไลฟ์สดเลย ดูดิ ดูบรรยากาศ What is that? It's like um the car.
What?
I was tested. It's salty.
Salt?
Yeah, and it has some um
I'm telling you, it's salt.
soy soy soil.
Yeah, it's salt. It's salt mixed with dirt.
Dirt here. You see? อันนั้นเป็นแบบจานกระทะ
All right, you ready?
จานกระทะ มีจานล้อรถด้วยนะทุกคนเห็นนะ มองไกลๆอ่ะกลมๆอ่ะเงินๆนั่นน่ะ เนี่ย อู้เราเปลี่ยนขับรถกันที่ Salt Lake เลยทุกคน ไปกันแบบ บ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งเลยทุกคน Wow, I like it all. I love it so much, man. Woohoo!
Salt Lake. This uh, is called this this one is called um Salt Flat. Salt Flat, yeah. นู่นทุกคน Let's go to Nevada. Let Nevada and California, right? ทุกคนอีกไม่ไกลเราก็จะเข้า Nevada แคลิฟอร์เนีย
แพ็คกระเป๋าให้พร้อม
อืม
ต้อนรับกับสิ่งใหม่ๆ
บรรยากาศรอบข้างดู
เธอพร้อมจะไปด้วยกันกับฉันหรือเปล่า จะพาเธอเดินออกไปสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางทาง
เราเห็นมามันจะมีทุ่งทุ่งมาตลอดด้วยนะ ทุ่งยงทุ่งหญ้าอะไรเงี้ย อืม มีมาตลอดทางเลย ไม่ใช่ทุ่งหญ้าดิเอ้ยพูดผิดโรงงานโรงงานเออทุ่งหญ้าก็มีแล้วก็โรงงานบางบางจุดมันจะเป็นในนี่เนาะอุ้ยดูดิมือแบบติด มือติดที่นี่ ชิมนะ ยังเค็มๆอยู่เลยบางจุดทุกคนจะบอกว่ามันเป็นในนี้ พูดให้ฟังหน่อยนิดนึง บางจุดมันจะเป็น เขาเรียกอะไรอะเหมือน โรงงานทุกคนเมื่อกี้ที่ผ่านมาเห็นเป็นโรงงานแล้วก็บางจุดยังเป็นน้ำอยู่เลยน้ำเจิ่งนองอยู่เลยอารมณ์ประมาณเกลือยังไม่แห้งอะแต่ตรงนี้คือ ผิวเกลือนี่แห้งแบบโอ้โหเรียบเลยทุกคน อืม ก็เนี่ยแหละทุกคนมาถ่ายให้ดูกันเรียบๆง่ายๆคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนก็ รับชมกันเนาะ อืม นี่ก็จะพยายามทำคลิป ดีๆใหม่ๆให้ทุกคนรับชมกันเรื่อยๆนะนี่อย่าลืมนะ เนี่ยเสื้อห้าสิบรัฐอ่ะ เออเราขอบคุณมากเลยใครได้รับไปอ่ะ ดีใจด้วยนะทุกคน ส่วน อืม ไป Let's go Let's go วันนี้ผมไม่ได้แสกกลางนะทุกคนทรงผมโอเคใช้ได้เดี๋ยววันนี้กลับไป พรุ่งนี้น่าจะถึงแคลิฟอร์เนียกลับไปก็ ต้องเดินทางไปที่กลับมาที่นี่อีกทุกคน Utah Salt Lake ทางเนี้ยแหละแต่ว่าไกลกว่าเดิม ไปขึ้นไป National Park นู่นนะฝั่งทางนู้นนะขับจากแคลิฟอร์เนียน่าจะสิบกว่าชั่วโมงได้ ทุกคนไป บาย
แต่ขอบฟ้า ภูเขาทองฟ้าทะเล
โอ้
สูดบรรยากาศแจ่มใส ให้ป่าโอบกอดเธอไว้แล้วจะได้พบเวลาแห่งความสุขเมื่อเธอหลุดออกมา จะได้รู้ว่าช่วงเวลาแบบนี้
มันเป็นสโลแกน เป็นความคิด by Thainic โอ้ yeah โอ้แต่ขอบฟ้า ภูเขาท้องฟ้าทะเล สูดบรรยากาศแจ่มใส ให้ป่าโอบกอดเธอไว้แล้วเธอจะได้พบเวลาแห่งความสุข เมื่อเธอหลุดออกมา เธอจะได้รู้ว่าช่วงเวลาแบบนี้ มันมีอยู่จริง